สูตรนี้นะครับประหยัดไม่พอนะ กลิ่นนะครับเขาจะไม่ได้แสบร้อนนะครับ เหมือนสูตรที่ใส่เหล้าขาวนะครับ แล้วก็จะเบากว่านะครับ แต่ยังคุณสมบัติไล่แมลงได้ดีมากๆนะครับ สูตรนี้ลงทุนไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ถ้าปริมาณประมาณหกลิตรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นสูตร อื่นๆเนี่ยอาจจะใช้ต้นทุนประมาณโอ้โหหลายร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นน้ำส้มควันไม้หกลิตรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เงินประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ แต่ตัวนี้จะถูกกว่านะครับ ไม่ถึงร้อยนะ แต่ใช้ได้ดีมากๆนะครับ และทุกบ้านมี นำไปใช้ได้เลยนะครับ สูตรนี้ยินดีแนะนำนะครับ และอยากให้ทุกคนทำไว้ใช้เลยนะครับ ดีครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับ เพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลย ไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อได้ที่ แอท ฟิชเฮด เก้าเก้า ครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำน้ำหมักไล่แมลง สูตรนี้นะครับไม่ใช้น้ำเปล่านะ วันนี้ผมทำสูตรทั้งหมดห้าลิตร ถ้าใครทำน้อยนะครับ ก็ย่ออัตราส่วนได้ วัตถุดิบก็ใส่ประมาณเดียวกันได้นะครับ ของผมเนี่ย จะใช้ทำกับไล่แมลงภายในสวน รวมไปถึงจะใช้ไล่นะครับ พวกแมลงพวกเพลี้ยอ่อนนะครับ หรือไรแดงเนี่ยใช้กลิ่นนะครับ แล้วก็สรรพคุณของเขาที่เป็นเชื้อราแบคทีเรียเนี่ยที่เราจะหมักเข้าไปเนี่ยจัดการพวกแมลงศัตรูพืชนะครับ รวมไปถึงป้องกันโรคด้วย เพราะมันจะมีเชื้อราที่เป็นประโยชน์ ในวันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่า แต่จะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ แบบนี้ น้ำซาวข้าวที่เห็นเป็นสีออกไม่ขาวขุ่นนะครับ ก็เพราะว่าเราได้ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ยี่สิบสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยจะใส่ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องพูนมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เต็มๆดีๆนะ ใส่ไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ช้อนโต๊ะ น้ำ ห้า ลิตรนะครับ ถ้าคุณใส่ น้ำหนึ่งลิตรเนี่ย คุณก็ใส่ไปแค่ ห้า ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ใช้ไม้กวน ประโยชน์นะครับของน้ำซาวข้าวเนี่ยมีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เวลาที่มือเราเหม็นนะครับ ถูกอะไรที่มันแบบเน่าๆนะ เราสามารถมาใช้น้ำซาวข้าวนะครับ ล้างเนี่ยมันจะช่วยให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สรรพคุณเขาเนี่ยโอ้โหเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งตัวช่วยนะครับในการไล่แมลงอยู่แล้ว แต่สังเกตไหมครับ เวลาที่เราหุงข้าวเนี่ย คนไทยเนี่ยเขาจะซาวข้าวซาวน้ำทิ้งนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เรา ทานข้าวอะครับ ข้าวมันจะไม่เหนียวมาก นะฮะถ้าเราแบบ อ่าไม่ล้างเนี่ยสังเกตเลยไปลองหุงข้าวเจ้าเลยแล้วไม่ล้างเนี่ยสังเกตว่ามันจะแบบมีความเหนียวนะฮะตัวนี้เราก็เลยดึงมาใช้เพื่อจะให้มันแบบมีการไปติดนะครับ เหนียวสรรพคุณเขาอะครับ จริงๆมันจะแบบเป็นเหมือนยางเป็นเหมือนอะไรอย่างงี้นะครับ ในในน้ำซาวข้าวนะ นะครับ ยิ่งเรามาหมักเนี่ยมันก็จะเหนียวได้ชัดขึ้นนะครับ พี่น้องลองไปหุงข้าวเลย เอาแบบไม่ซาวข้าวอะหุงไปเฉยๆเนี่ย ข้าวนะครับ มันจะมีกลิ่นมีความหืนมีความเหนียวมากขึ้นนะถ้าล้างออกมันก็จะแบบอย่างที่เราหุงหุงกันนะครับนี่แหละเขาเลยให้ อ่านำนำการล้างก่อนโดยเฉพาะคนบ้านเราเนี่ยจะชอบล้างข้าวนะครับข้าวมันจะขาวขึ้นด้วยแล้วก็ความเหนียวมันจะน้อยลงแต่เราต้องการเนี่ยความเหนียวความนั้นนะเป็นสารตรงนั้นนะครับเข้ามาในน้ำหมักชีวภาพของเราเป็นน้ำหมักไล่แมลงข้าวหมากตัวนี้กลิ่นก็จะ หอมนะครับ เนี่ยใส่ไปหนึ่งช้อนพูนๆนะครับใครที่ชอบทานคือแช่เย็นแล้วนำไปทานเนี่ยคืออร่อยนะครับแต่สำหรับผมก็ทานได้แต่ไม่เยอะนะ ตัวนี้ก็มันจะหมักเหมือนอ่าอารมณ์เหมือนสุดๆที่เขาใส่เหล้ากันนะครับผมก็เคยใส่เหล้าขาวนะ แต่ว่ามันแรงจริงแต่มันแพงนะครับราคามันก็แรงไปด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยมาผสมกับน้ำซาวข้าวกับน้ำตาลนะครับเพื่อจะให้ใกล้เคียงกับเหล้านั่นแหละ สูตรนี้นะครับมันต้องใช้ระยะเวลาในการหมักจะไม่ใช่ สี่สิบแปด ชั่วโมงเหมือนสูตรเหล้าขาวนะครับตัวนี้ต้องหมักประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะครับให้ดีก็สองสัปดาห์แล้วก็ค่อยกรองมาใช้หรือจะหมักทิ้งไว้ในตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยกรองทีละครั้งนะครับเพื่อไปใช้ก็ได้ทีนี้สรรพคุณอีกหนึ่งตัวที่นะครับที่จะการเพลี้ยอ่อนนะครับและก็ไล่แมลงได้ดีเนี่ยนี่เลย ยาเส้นนะครับตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยตามแผงที่เขาขายยาเส้นเนี่ยราคาก็พอฟังอยู่นะครับ สามถุงนี้นะครับ ห้าสิบบาทถ้าขายถุงเดียวก็คือเขาขายยี่สิบบาทเนาะ ผมก็เลือกเอาแบบที่ฉุนที่สุดที่ที่เขามีเนาะ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับใช้แล้วเห็นผลมาแบบว่าตั้งแต่โอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่บรรพบุรุษอะครับ ก็คือใช้ตัวนี้แหละ ดีมาแต่เรามาหมักก่อนนะครับให้สารมันออกได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นสารเมา ถ้าใครเป็นเด็กบ้านนอกเหมือนผมเนาะ เป่ามิ้มภาษาเด็กๆอะครับพี่ๆเขาเป่ามิ้มเนี่ย แค่ควันนะครับก็คือควันบุหรี่นี่แหละเวลาไปเป่าโดนตัวครับมิ้มตายเลยนะถ้าโดนหนักๆนะนะครับคือมันก็แรงอะ แรงมากๆด้วย แค่เป็น ควันนะครับเป่าไปโดนแบบจังๆเนี่ยเมาไม่พอบางตัวตายแต่ว่าใครแพ้กลิ่นอย่างนี้มันก็ไม่ต้องใช้นะนะครับก็หลีกเลี่ยงไปใช้พวกตะไคร้หอมไปใช้อะไรที่แบบว่าคุณทำได้แต่เนี้ยมันแรงไงมันต้องใช้ที่แบบว่า หมักแล้วเห็นผลนะครับ พอเรานะครับมีส่วนผสมที่เราใส่มาเนี่ยมันจะช่วยนะครับหมักแล้วก็ เรียกว่าให้สารละลายมันออกมานะครับพวกฤทธิ์เนี่ยมันออกมาเวลาเราใช้เนี่ยผสมน้ำมันจึงจะได้ผลนะเราเลยต้องหมักก่อน ตัวต่อมานะครับน้ำส้มสายชูนะครับตัวนี้ ใส่ไปหนึ่งขวดขวดนี้นะครับ ประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะฮะเจ็ดร้อยมิลลิลิตร ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยเขาไล่แมงวันใช้ผสมน้ำไล่แมงวันเขาก็ใช้ตัวนี้นะครับบางทีเนี่ยมาผสมน้ำนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยในการไล่เลยเนี่ยแมลงเนี่ยก็พอใช้ได้นะก็ไม่ได้ว่า ไม่ใช้ไม่ได้นะสำหรับน้ำส้มสายชูนะครับ เป็นตัวยอดฮิตเลยที่ใช้แล้วได้ผลดีนะครับ ทีนี้เราก็จะแช่นะครับไว้อย่างเงี้ยนะครับ ปิดฝา แต่ไม่ต้องแบบเป็นฝาขวดที่แบบแน่นมากนะครับ เนี่ยปิดแค่กันแมลงมารบกวนจริงๆแมลงก็ไม่มาหรอกครับ เพราะว่ากลิ่นมันฉุน แต่เราก็เนี่ยให้มันพอสนิทนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีแก๊สมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ต้องมา ปล่อยแก๊สนะครับ ทุก หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าเป็นกรณีที่คุณใช้ขวดหมัก ถ้าคุณใช้ไม่เยอะนะ แต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นฝาแบบเนี้ย พวกแก๊สอะไรเงี้ยเวลาหมักมันจะขึ้นได้อยู่แล้ว
ถึง สิบสี่ วันแล้วนะครับ เราก็จะใช้เนี่ย นะครับ ประมาณอย่างเงี้ยครับ สองช้อนโต๊ะเต็มๆแบบนี้นะ ไปกรองก่อนนะ อย่าให้มีเศษอย่างเงี้ยนะครับ อย่าติดหัวพ่นนะครับ หรือว่าติดหัวฟอกกี้นะ แต่ของผมอ่ะใช้เยอะนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แต่ถ้าเวลาที่เราใช้จริงอะครับ แมลงแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน ถ้ามันรบกวนมาก เราเพิ่มอัตราส่วนนะครับ เป็นเท่าตัวก็คือ สองร้อย ซีซี นะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะฮะ ก็จะช่วยให้ไล่แมลงได้ดีขึ้นนะครับ แล้วสูตรน้ำหมักไล่แมลงเนี่ย มันจะเป็นการไล่นะครับ กลิ่นมันจะระเหย จะไม่เหมือนสารเคมีที่ตกค้างแล้วดูดซึมเข้าไปเลย แบบอยู่ได้นานๆนะครับ เราก็ต้องเน้นพ่นบ่อย แล้วก็มันไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าพ่นไปเนี่ยจากร้อยตัวมันไม่ได้หายไปร้อยตัวนะครับ มันก็ยังจะเหลือเห็นให้เห็นบ้าง หรือบางตัวนะครับ เห็นในแปลงเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวช้าลง หรือทำกิจกรรมในการกินพวก ใบพืชของเราน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันเมานะฮะ หรือว่าบางครั้งเมาแล้วก็ตายก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้นะครับ ลองไปทำใช้เลยสูตรนี้ใช้ได้ดีนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ หรือใครมีประสบการณ์ในการใช้สูตรนี้อยู่แล้วนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะครับ กับพริกกับมะเขือกับสวนครัวได้ทุกชนิดนะครับ แต่ถ้าพืชใบอ่อนคุณต้องเริ่มจากที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ กลัวใบไหม้เพราะว่าที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่อะไร พืชแต่ละคนเนี่ยแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับ เริ่มต้นที่น้อยๆไปก่อนมันจะดีครับ แล้วใช้กลิ่นเป็นตัวไล่ครับ หมักไว้ในที่ร่มห้ามโดนแดดนะครับ เก็บในที่ร่มครับ ให้ครบ สิบสี่ วันกรองไว้ใช้ได้เลยครับ